สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะพบกับ foodtravel.tv อีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ นั่นก็คือกุ้งผัดพริกเกลือนั่นเองนะคะเหมือนเช่นเคยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดในเมนูนี้นะคะ จะมีกุ้งค่ะ อันนี้เราใช้กุ้งตัวใหญ่เลยนะคะ เป็นกุ้งขาว ต่อมาเป็นน้ำมันพืชค่ะ พริกขี้หนูแดงสับละเอียด ต้นหอมซอย รากผักชีสับละเอียด กระเทียมสับละเอียด เกลือ ซอสถั่วเหลือง และสุดท้ายคือเหล้าจีนค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ อย่างแรกที่ต้องทำนั่นก็คือเตรียมในส่วนของตัวกุ้งก่อนนะคะ สำหรับหนวดกุ้งนะคะ อันนี้เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาบ้างหลังกุ้งนะคะ โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องแกะเปลือกออกเลยนะคะ ใช้มีดนะคะ ปลายมีด กรีดลงไปนะคะ เราก็จะกรีดจนถึงหางกุ้งด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็จะได้กุ้งออกมาแบบนี้ ทีนี้เขาก็จะมีเส้นดำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดึงออกด้วยนะคะ ในการทำแบบนี้ก็จะทำให้กุ้งที่เรานำไปทอดนะคะ เนื้อไม่หดนะคะ แล้วก็จะทำให้เนื้อยังนุ่มอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องแกะ เตรียมในส่วนของกุ้งทั้งหมดนี้นะคะ สำหรับข้อควรระวังในการเตรียมกุ้งแบบนี้นั่นก็คือการใช้มีดนั่นเองนะคะ มีดจะต้องคมเป็นอย่างมาก ไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้บั้งเปลือกกุ้งได้ยากนะคะ กดตัวกุ้งให้แน่นนะคะ แล้วก็ ใช้มีดนะคะ บั้งจนถึงหางกุ้งค่ะ สำหรับในการเตรียมกุ้งแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ควรที่จะ นำมีดขึ้นมาแล้วก็บั้งกุ้งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้มีดเนี่ยปลิ้นแล้วก็บาดมือเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำในขั้นตอนนี้ก็คือการกดกุ้งลงกับเขียงนะคะ ใช้แค่ปลายมีดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ก็ไปเริ่มในส่วนของการปรุงได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็จะร้อนได้อย่างง่ายนะคะ เพราะว่าเราตั้งกระทะไว้ให้ร้อนแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องนำกุ้งมาทอดค่ะ ทอดแค่พอให้กุ้งสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ต้องให้สุกมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อกุ้งจะแข็งได้ค่ะ ตอนนี้เราก็พลิกกุ้งอีกด้านแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อกุ้งเนี่ยค่อนข้างสุกได้ง่าย และอย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนในการทำนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ รวมถึงวัตถุดิบนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามชมได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีการบอกรายละเอียดของวัตถุดิบ แล้วก็อัตราส่วนทั้งหมดโดยละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนะคะใช้กระชอนนะคะ พักกุ้งขึ้นมาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะกุ้งของเราก็สุกประมาณ 80% นะคะ อันนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมกระเทียมนะคะ พริกค่ะ และรากผักชีนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะทีนี้ พอเริ่มหอมดีแล้วนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปค่ะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ก็เติมด้วยต้นหอมซอยค่ะ และสุดท้ายคือเหล้าจีนนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนำกุ้งที่เราทอดไว้สักครู่นี้นะคะ เติมลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้กุ้งของเราก็สุก 100% แล้วนะคะ เพราะว่าเรานำลงมาผัดกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกุ้งผัดพริกเกลือของเราค่ะ ทีก็มาจัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายจริงๆค่ะ เราก็จะเรียงกุ้งนะคะให้รอบจานแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ ตักเครื่องต่างๆนะคะ ที่เราผัดไว้สักครู่นี้โรยด้านบนด้วยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ